สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามเว็บไซต์ของไทยอาเซียไลน์นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเว็บไทยอาเซียไลน์ก็มาแนะนำเป็นโดรนนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เจ้าตัวนี้เรียกว่า TRACKER นะครับ รุ่นของมันคือ F5C TRACKER นะครับเป็นโดรนที่ บังคับด้วย ตัววิทยุนะครับ กับเชื่อมต่อภาพกับโทรศัพท์มือถือ เนี่ยฮะได้ทุกระบบเลยนะครับที่เห็นภาพอยู่นั่นหน้าจอ ที่มือถือนี้นะครับเป็นการลิงก์สัญญาณสดนะครับระหว่าง ตัวกล้องนะครับที่เป็น Wi-Fi นะครับ Wi-Fi แรงสูงนะฮะตัวนี้ที่เห็นตามภาพนี้นะฮะ นี่ครับเสาอากาศนะครับ นี่คือหน้ากล้องครับเจ้าตัวนี้ครับสามารถที่จะปรับหน้าจอนะฮะปรับหน้ากล้องเนี่ยฮะให้องศาของกล้องนี้ เหมาะกับการใช้งานนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะปรับขึ้นหรือปรับลง ต้องการดูภาพในมุมที่ต้องการได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ TRACKER ตัวนี้ก็มีระบบไฟ ส่องสัญญาณนะครับสามารถบินกลางคืนได้นะให้มีไฟแดงกับไฟเขียวนะครับตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะ นี่ครับแบบนี้เลยชิ้นงานสวยมากนะครับเป็นรุ่นใหม่ของ โดรนเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเป็นน้องใหม่เลยครับมีไฟด้านบนนะสามารถที่จะ บินกลางคืน ทั้งสองฝั่งนะทั้งด้านล่างแล้วก็ทั้งด้านบนด้วยนะครับ มาพร้อมกับวิทยุนะครับ เป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์รูปทรงสวยงามนะครับชิ้นงานโอเคเลยนะฮะหน้าจอด้านล่างนะครับของการจับขาจับนะครับแบบนี้นะสวยงามนะครับคุณผู้ชม เป็นชิ้นงานที่โอเคนะครับ นะครับก็ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ เชื่อมต่อสัญญาณเข้ากับมือถือคืออธิบายนิดนึงนะครับคือคุณผู้ชม จะเห็นว่ากล้องเนี้ย ส่งสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับเราก็มีหน้าที่แค่เชื่อมต่อ Wi-Fi จากกล้องของโดรนเท่านั้นนะครับก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะครับของโทรศัพท์ของเราเสร็จแล้วก็เลือกค้นหา Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่ หน้าจอของเราจะขึ้นนะฮะเวลาเข้าไปค้นหาเนี่ยก็จะเจอหลายๆ Wi-Fi นะอาจจะเป็นของเพื่อนบ้านหรืออาจจะเป็นของ บุคคลอื่นๆหรือ ของ ฟรีของ TOT อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่ต้องเชื่อมต่อนะเรามาเชื่อมต่อที่โดรนมันจะมีชื่อบอกนะครับเราก็กดเชื่อมต่อเข้าไปแล้วก็เข้ามาในแอปพลิเคชันอีกหนึ่งครั้งก็สามารถที่จะ ลิงก์สัญญาณภาพได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับบอกไปแล้วนะครับอยู่ที่ หลักแค่ 2,000 นะฮะ 2,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะครับโอเคครับเดี๋ยวจะมีการทดสอบบินนะครับว่าจะบินยังไงนะครับติดตามการบิน ของเจ้า TRACKER ตัวนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ